พวกเรา NIKKO NIKKO ค่ะ
นิโก NIKKO ค่ะ
สวัสดีค่ะยา NIKKO NIKKO ค่ะ สวัสดีค่ะมิงโก NIKKO NIKKO ค่ะ สวัสดีค่ะใบเตย NIKKO NIKKO ค่ะ สวัสดีค่ะฟา NIKKO NIKKO ค่ะ สวัสดีค่ะมิยู NIKKO NIKKO ค่ะ
สวัสดีค่ะ ไอ NIKKO NIKKO ค่ะ
อู้เหนื่อยไหมคะ สองเพลงรวดเลย
ได้อยู่
ได้อยู่เนาะก็สองเพลงที่จบไปนะคะ เพลงแรกก็คือเพลงคำปายนะคะ
ทำไป
เพลงใหม่ล่าสุดของพวกเรา NIKKO NIKKO ค่ะ
แล้วก็เพลงที่ 2 ก็เป็นเพลง Seed the Light ค่ะ เป็นซิงเกิลที่ 2 ของพวกเราค่ะ
ใช่แล้ว
แต่แต่วันนี้คำไปเราไม่ได้มาแค่เพลงใช่ไหมคะเดี๋ยว
ใช
ใช
วันนี้
่ วันนี้มีอะไรคะพี่ไอซ์คำไปอ่ะ
่
คำไปวันนี้มีอะไรนะ มิงวันนี้มีอะไร
วันนี้มีอะไรนะ
วันนี้มี MV ของพวกเราได้ปล่อยออกลง YouTube ค่ะ อดใจรอกันอีกสักนิดนะคะ
ใช่ค่ะ ภายในวันนี้ได้ดูแน่นอนค่ะ
ใช่ต้องเปิดกระดิ่งช่อง NIKKO NIKKO ไว้เลยนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ เปิด YouTube รอไว้เลยนะคะ ก็ spoil ก่อนว่า MV แบบสนุกแล้วก็น่ารักแล้วก็สวยมากๆแต่ยังไม่ได้ดูเหมือนกัน
ใช่แต่ยังไม่ได้ดูเลยนะ ยังไม่ได้ดูเลย แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ อยากให้ทุกคนรอดูกันเยอะๆนะคะ
คำใบ้นิดนึงว่าใน MV ของเราแบบเกี่ยวกับของกินด้วยพวกเราแบบกินกันเยอะมากใช่ไหมทุกคน
เยอะมาก
ใช่
ใช
อุ้ยแล้วแบบว่า
่
MV เรา.